สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาดูดินที่เรานำใบก้ามปูที่ไปเก็บมานะคะ มาผสมกับดิน ที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆก็จะมีส่วนผสมของใบก้ามปู แล้วก็แกบขี้วัวนะคะนำมาผสมทิ้งไว้ ตอนนี้เราก็จะปลูก ใบกะเพรา กับผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าดินที่เราผสมไว้ตอนนี้ สามารถปลูกผักสวนครัวได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะมาปลูกใบกะเพรากันเลยนะคะ ตอนนี้ดินที่เราผสมไว้ร่วนดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะเรามาปลูกใบกะเพรากันนะคะทุกคน น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเราทำไว้รดต้นไม้ทุกชนิดได้หมดเลยนะคะ เพราะในน้ำจุลินทรีย์มีทั้งไข่ มีชูรส แล้วก็ มีส่วนของปลาร้ากะปินะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรง เวลาเราทำการรดหรือว่าฉีดพ่น นะคะ ทำให้รากของเขาเดินได้สะดวกขึ้น ดินก็จะไม่แน่น ถ้าเราใช้เป็นประจำ ดินก็จะฟูนะคะทุกคน เราก็จะนำมาใช้กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำ ครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน ค่ะประหยัดการใส่ปุ๋ยไปได้เยอะเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เรามีอยู่นะคะ เราก็นำมาเรียงประดับไว้ ค่ะเราก็นำน้ำจุลินทรีย์ที่เรามีมาลดที่ ต้นของเขาเป็นประจำ ก็แตกหน่อไวขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ